สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกามงคลนะคะ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรม VHDL จากตารางความจริงค่ะ ด้วยโปรแกรม Quartus นี่เองนะคะ นี่คือรูปโปรแกรมเนาะ ก็อันดับแรกเลย ไปที่ไฟล์ New Project นะคะ Next นี่ตรงสามจุดตรงนี้เลย ตั้งชื่อไฟล์ เป็น กัน ตั้งที่โปรเจกต์ก็เป็น KA2 นะคะ next next ตรงนี้เป็นตรงนี้เนาะใส่นี้ อันนี้เป็น EP 3 C 5 E 1 C C C 8นะ next next ตรวจสอบก็โอเคตามที่เราตั้งค่า finish ได้เลยเนาะ ก็ไปที่ไฟล์เหมือนเดิม new แล้วก็มาที่ VHDL ไฟล์โอเค คลิกขวาที่ insert ค่ะมา VHDL full design ตรงนี้นะคะ มาที่ Schematic คอนนี้ binary insert มันเข้ามาแล้วกดออก นี่รูปโค้ดที่เรามาต้องการ เราจะเอาโค้ดที่เราไม่ต้องการออก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ นี่คือค่าตารางความจริงที่เราจะทำนะ นี่เลย ก็ตั้งไว้ปั๊บ โอเค เปลี่ยนขาก่อน แล้วเป็นขา A ตรงนี้เป็นขา Y ตรงนี้เขียนเพิ่ม เป็น V C เล็บ 0นะ ลบตรงนี้ออก ใส่เหมือนกัน control มาได้เลย ตรงนี้เป็นเปลี่ยนเป็น ตรงนี้เปลี่ยนเป็น2นะคะ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้เลย ตามจริง แต่เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ได้เขียนโค้ดไว้แล้ว เพื่อให้ง่ายต่อการทำ เราก็วางเลยละกัน ก็นะคะ ก็มันจะเรียงตามตารางความจริงของเราเลย ตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็เซฟ รันละกัน เกิด error ตรงไหนเอ่ย น่าจะเป็นเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ชื่อไม่ตรงกับที่ไฟล์ ก็เปลี่ยน ตรงนี้ โอเค ตรวจอีกรอบ น่าจะไม่ผิดพลาดประการใดละ กด save run เหมือนเดิม เอาผิดพลาดอีกแล้ว บรรทัดที่เท่าไหร่ 19 อ๋อ วงเล็บหาย ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> กด run อีกรอบ รอสักครู่นะคะ โอเค ไม่ error แล้วเนาะ ก็มาที่ไฟล์เหมือนเดิม มาที่ new ค่ะ ตรงนี้เลย โอเค เลื่อน timeline ไปที่0โอเค มาที่ edit end time เปลี่ยนเป็น millisec นะ โอเค มาที่ edit อีกรอบ ซ้าย เปลี่ยนตรงนี้เป็น 100 กดโอเค โอเค ที่ตรงนี้ ดับเบิลคลิก อ๋อ new folder ตรวจตรงนี้ให้เป็น pin all นะ แล้วก็มา list ย้ายมันเข้ามา กดโอเค โอเค ได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ control เลื่อนให้มัน ให้เราทำมันจะได้สะดวกต่อเรานั่นเอง กดที่ขา A โอเค กด A ดูค่าตารางความจริง แล้วใส่เลยนะคะ sorry เอาโอเค มาที่ตรงนี้เลย อ่ะ เรียบร้อย มาที่ A1 A1 จะเป็น 0011 โอเค ต่อไปที่ A2 0 โอเค ไปที่ A3 กันเลย A3 จะเป็น 0 8 ตัว โอเค ก็กดที่ save ก่อนเลย save เสร็จแล้วนะคะ ก็มา simulate รอสักครู่ในการซิมนะ โอเค รูปหน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไล่ตามตารางความจริง ก็จะเป็น 0 แป๊บหนึ่งนะ 0 0 0เดี๋ยวกดที่ y เพื่อให้มันดูตรงนี้ เดี๋ยวไม่เห็นกันลืมนะคะ 0 0 0 0 ออก 1 ออก 0 ออก 1 ออก 0 ออก 0 พูดผิดค่ะ ตรงนะ 0 0 0 1 ออก 1 ออก 0 ออก 1 0 0 1 0 ออก 0 ออก 1 ออก 0 0 0 1 1 ออก 1 ออก 1 ออก 1 0 1 0 0 ออก 0 ออก 0 ออก 0 0 1 0 1 ออก 1 ออก 0 ออก 1 0 1 1 ออก 0 ออก 0 ออก 0 ออก 1 0 1 1 1 ออก 0 ออก 1 ออก 0 1 0 0 0 ออก 0 ออก 0 ออก 0 1 0 0 1 ออก 1 ออก 0 ออก 1 1 0 1 0 ออก 1 ออก 1 ออก 0 1 0 1 1 ออก 0 ออก 1 ออก 1 1 1 0 0 ออก 0 ออก 0 ออก 0 1 1 0 1 ออก 1 ออก 0 ออก 1 1 1 1 0 ออก 1 ออก 0 ออก 1 1 1 1 1 ออก 1 ออก 1 ออก 0 ค่ะ ค่าตารางความจริงในการทำก็ตรงตามตารางความจริงเลยนะคะ งั้นก็สำหรับนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ